ทเมัานนยโย้อาไเอาอะไรมาขายอ่เอาร่วันนี้โยเอาอะไรมาขาย I have I have three books อ๋อมีหนังสืออันน่าสนใจมีอะไรอีก I I have to w o ด e book อืมลืมหลบครับปลื้มหลบครับ I have อืม a lunch a lunchbox อ่าวางว่ะ I have a bottle a bottle a bottle uh-huh I have two pistols hmm อู้เพราะค้ามีขายของเยอะนั่นเอง and v e breast a n dress I have mac cup หลบหลบครับผม and ruler แอนไหมแอนไ I have and ruler ah a ruler อาชาอาชาแพลนี้อ่ามดหรือยังมีอะไรในกระเป๋าอีกไหมพ่อค้ามดแล้วหมดแล้วโอเคอ้าวตัวเองอบอ่าทีเชอร์อยากได้ I would like to have a lunch box lunch box อ่ะยื่นมาค่ะรู้ว่าอะไรยู่ออยู่อะ thank you อาได้ได้แล้วนะ